รถ SUV เจ้าของมือเดียว เช็คศูนย์ทุกระยะ ไมล์หลักหมื่น Audi Q5 สวัสดีครับ ผมปอจาก Frangipani Garage นะครับ วันนี้มีลูกค้านะครับ เอารถมาปล่อยนะครับ Audi Q5 ปี 18 นะครับ เจ้าของใช้รักษามากๆ เช็คศูนย์ทุกระยะสำหรับเจ้าคันนี้จะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมาชมกันได้เลยครับ มาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้านะครับสำหรับเจ้าคันนี้ก็นี่เลยกันชนหน้า S Line นะครับ ฝากระโปรง S Line ชุดแต่งรอบคันเนี่ยเป็น S Line หมดเลย แล้วก็นี่นะครับ จุดเด่นของ Audi คือ Quattro นะครับ ก็คือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ซึ่งกระจายน้ำหนักการขับเคลื่อนทั้ง 4 ล้อได้ดีมากๆ แล้วเรามาต่อที่ด้านข้างนะครับ นี่คันนี้เป็นรุ่น S Line นะครับ เริ่มต้นที่ล้อหน้านะครับ เป็นล้ออัลลอยขอบ 20 ยางปี 21 นะครับ ปั๊มเบรกเป็น 6 pot ซึ่งใหญ่มากๆ ปั๊มเบรกเดิม จานเบรกเดิมนะครับ โช้คเป็นสปริง ตัดปัญหาเรื่องถุงลมไปได้เลยนะครับ มาที่ด้านข้างที่เติมมันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งขวา แล้วก็มีนี่เลยครับ rack หลังคานิดนึง เพิ่มความสวยงาม ส่วนล้อหลังนะครับ ก็จะเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 20 นะครับ ส่วนยางเนี่ยจะเป็นปี 21 เหมือนกันครับ ด้านหลังนะครับ นี่เลยหลังสวยๆ ไฟท้ายสวยๆ นี่เลยครับ 45 TF SI นะครับ Quattro ระบบขับ 4 ducktail เล็กๆ น้อยๆ นะครับ ด้านล่างกันชนก็จะเป็น S Line นะครับ นี่มี diffuser เล็กน้อยด้วยเป็นไงหล่อๆครับ แล้วก็มีกล้องมองหลัง โอเคครับ เดี๋ยวไปชมด้านในกันต่อได้เลยครับ ด้านในนะครับ นี่เลยครับ เป็นกุญแจ keyless เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านนี้นะครับ จอนะครับ หน้าเรือนไมล์นะครับ ก็จะมีระบบการแจ้งเตือนสถานะต่างๆของรถนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน เกจ์น้ำมัน เกจ์ความร้อน วัดรอบนะครับ ความเร็ว มาต่อกันที่พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยก็จะมีนี่เลยครับ เป็นตา Audi สวยๆ พวงมาลัยก็เป็น multifunction มี paddle shift นะครับ ให้ความรู้สึกแบบสปอร์ตสปอร์ต แล้วก็มีก้านไฟเลี้ยว ใบปัดน้ำฝนนะครับ ปุ่มปรับไฟนะครับ auto ด้านขวามือสุด คอนโซลกลางนะครับ นี่ครับ จะมีจอนะครับ ขนาด 7 นิ้ว บอกสถานะต่างๆของรถ ถัดลงมามีช่องแอร์ แล้วก็มา control แอร์นะครับ แล้วมาที่ Drive Select นะครับ ปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่เป็นสปอร์ต Sport Plus Auto Start Stop มาที่ปุ่ม Push Start ครับ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตครับ ถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นโหมดตัวเลือกนะครับ เกี่ยวกับ car radio เมนูต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวเกียร์ออโต้นะครับ มีโฮเบรกด้วยนะครับ auto hold brake ถัดลงมาอีกนี่เลยครับ จะมีช่องใส่แก้วแถมนี่เลยครับ เป็นที่เขี่ยบุหรี่ออดี้ติดมากับรถ แล้วก็จะมีเก๊ะกลางนะครับ ใส่สัมภาระได้เล็กน้อยนะครับ มีช่อง USB นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีเก๊ะเก็บของได้นิดหน่อย ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีนี่เลยตา Quattro ครับสำหรับด้านหน้ารถมีกระจกมองหลังครับ แล้วก็มีชุด control ไฟในตัวรถนะครับ มีที่บังแดดด้วยส่องกระจกได้ปึ๊บแล้วก็ด้านข้างประตูรถนะครับ ก็จะมีปุ่ม control นะครับปลดล็อกล็อกรถนะครับ กระจกทั้ง 4 บานสำหรับผู้นั่งภายในรถนะครับ สามารถ control จากตรงนี้ได้เลย ด้านหลังนะครับ ก็ด้านหลังนี่จะนั่งได้ประมาณ 3 คน ก็จะมีช่องใส่ของเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็มี ซ็อกเก็ต 12 โวลต์นะครับ ผมสูงประมาณ 180 ครับ ก็หัวไม่ชน นั่งสบาย เปิดไฟได้ด้วยครับ ด้านบนเพดาน โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านหลังนะครับ นี่ครับ แล้วก็มาต่อที่ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นช่องเก็บสัมภาระนะครับ ค่อนข้างใหญ่มากๆ ใส่ถุงกอล์ฟได้ 2 ใบ เปิดมาด้านล่างนะครับ ก็จะมีชุดซ่อมรถฉุกเฉินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่แรงที่ขัดล้อต่างๆนะครับ แบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้ ที่เติมลมก็อยู่ตรงนี้ครับ ประมาณนี้ แล้วส่วนฝาท้ายนะครับ ก็เป็นอัตโนมัติ เป็นไงครับ สะดวกสบาย โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Audi Q5 คันนี้ครับ คันนี้เจ้าของมือเดียวนะครับ ไมล์ 70,000 เจ้าของต้องการขายรถนะครับ เพื่ออัพไปเล่นตัวใหม่นะครับ คันนี้ไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนครับ หากท่านใดนะครับที่สนใจนะครับที่อยากจะชมตัวจริงของเจ้ารถคันนี้ ติดต่อต่อรองราคา ก็สามารถติดต่อเราทางช่องทางด้านล่างได้เลยครับ